สวัสดีครับ วันนี้ เมนูวันนี้ แปลกหูแปลกตาเลยนะ ไม่ได้กินนานมากเลย นี่ ข้าวต้มกุ้ยนะครับ ข้าวต้มกุ้ยบายแม่เก๋ อ้าวผักบุ้งไฟแดง คะน้าไฟดำ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> คะน้า แล้วก็อะไรนะ อันนี้
ผัดหัวไชโป๊
ผัดหัวไชโป๊นะครับ ผัดหัวไชโป๊ใส่หมู แล้วก็นี่ก็ ไข่เจียวใส่ชาม นี่ยังไงล่ะ โอเค มาลุยเลยข้าวต้มกุ้ย เสียงเปลี่ยน อาการไม่ค่อยดี จากข้าวต้มกุ้ยไป ไม่ได้กินนานมาก ผักบุ้งไฟแดง นี่หัวไชโป๊ผัดไข่ ดู ไม่ได้กินนานมากเลย ข้าวต้มกุ้ย เพิ่งเลิกงานนะครับ จอดรถเมื่อกี้ ลงมา ล้างมือล้างเท้าล้างหน้า ได้กินเลย สุดยอดละ
อืม เค็ม
กินกับข้าวต้มกำลังดี ชอบมากเลย ไอ้ผักบุ้งไฟแดงกับข้าวต้มกุ้ยเนี่ย ผักบุ้งไฟแดงกับข้าวต้ม คำว่าข้าวต้มกุ้ยไม่หมายถึงอะไร รวมทั้งกับด้วยใช่ไหม ไม่แน่ใจนะ ถ้ามียำปลาสลิดทอดนะ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ยำปลาสลิดทอด ปลาสลิดทอดเตรียมไม่ทันหรอก ยำไข่ดาวอ่ะ โอ้โห แม่เก๋ทำอร่อย แต่วันนี้เต็มโต๊ะละ ยำไข่ดาวแม่เก๋ทำอร่อย
อืม
เป็นไง
แล้วก็ของ อืม
โอเคเดี๋ยวขออีกคำหนึ่ง คำใหญ่ๆเลย ขอบคุณครับ